จังหวัดปราจีนบุรี ช้างป่าพังยุ้งข้าวขโมยข้าวเปลือกกิน เมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งว่ามีช้างป่าจากเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาอ่างฤาไน ถังยุ้งข้าวบ้านครูนาตยาเรืองศรี เลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่ สี่ บ้านวังมะกรูด ตำบลท่าช้าง อำเภอกระบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จึงเดินทางไปยังบ้านดังกล่าว พบเจ้าของบ้านและจิตอาสา เฝ้าระวังช้างป่า เจ้าหน้าที่อบต.ลงพื้นที่ตรวจสอบ บ้านเป็นยุ้งข้าวเปลือก ซึ่งเจ้าของบ้านเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้ง สี่ร้อยสี่ กระสอบ ถูกช้างป่าพังผนังยุ้งข้าวด้านหน้าแตกร้าว ส่วนทางด้านหลังมีรอยช้างป่าพังผนังยุ้งข้าวเป็นรูขนาดใหญ่ และหนึ่งกระสอบป่านที่บรรจุข้าวเปลือกเต็มกระสอบออกมาวางไว้ด้านนอกจำนวนสองกระสอบ ช้างป่าได้ดึงกระสอบฉีกขาดกินข้าวเปลือกเสียหายไปหนึ่งกระสอบ เจ้าของบ้านจึงทำการขนย้ายข้าวเปลือกที่อยู่ในยุ้ง สี่สิบสาม กระสอบไปเก็บไว้ที่อื่น และพบว่าบริเวณป่าอ้อยและป่ามันของชาวบ้านที่อยู่ถัดไปมีรอยช้างป่าไม่ทราบจำนวนกัดกินและเหยียบย่ำเสียหายเป็นวงกว้าง นายองอาจทาทัพรองนายกอบต.วังท่าช้างกล่าวว่า ได้รับแจ้งว่ามีช้างป่าบุกเข้ามาพังยุ้งข้าวของประชาชนได้รับความเสียหายเมื่อช่วงเวลาค่อนสว่างจึงเดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นและจะคำนวณค่าเสียหายที่จะชดเชยให้กับประชาชนให้เร็วที่สุด ขณะเดียวกันได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้เฝ้าระวังทางป่าและร่วมกันผลักดันช้างป่าออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ช้างป่าก็ยังวนเวียนเข้ามาหากินในพื้นที่แทบทุกวันเนื่องจากมีป่าอ้อยและไร่มันสำปะหลังที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหลายพันไร่ ครูนาตยาเรืองศรีกล่าวว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีคนงานมาบอกว่าพบรอยช้างป่ามาพังยุ้งข้าวดึงกระสอบข้าวเปลือกออกมากินอยู่ทางด้านหลังยุ้งข้าวรู้สึกตกใจและกลัวมากเมื่อเดินไปสำรวจดูพบว่าบริเวณด้านหน้ายุ้งข้าวซึ่งติดกับเล้าไก่พบรอยช้างป่าหิ้วกระสอบขี้ไก่ออกไปวางไว้ริมรั้วหลังบ้าน ห่างจากยุ้งข้าวประมาณสิบเมตรทางด้านหลังยุ้งข้าวมีรอยช้างพังผนังปูนออกแล้วดึงเอากระสอบข้าวเปลือกที่บรรจุใส่กระสอบป่านสองกระสอบออกมากินเสียหายไปหนึ่งกระสอบ กระสอบละเก้าสิบกิโลกรัมก่อนหน้านี้มีช้างป่าหลายตัวเข้ามาวนเวียนอยู่ในป่าอ้อยและไร่มันของเพื่อนบ้านทุกๆคืนที่ป่าที่ผ่านมาช้างป่าได้เข้ามาถางยุ้งข้าวเอาไปกิน
พูดไม่ออกเลยตอนแรกนะเรามีความรู้สึกว่ากังวลเราต้องการคนช่วยเหลือ เรื่องมายกย้ายข้าวเพราะเราไม่มีแรงงาน มีแต่คนที่ทำงานก็ง่องกระแง่งกระง่องกระแง่งผู้หญิงเนี้ย แล้วทีนี้เราก็เลยบอกเออเกณฑ์ช่างมา เดี๋ยวช่างเข้ามาช่วย
ยังกลัวอยู่ไหมเนี่ยฮะ
กลัว กลัวโอ้กลัวทุก เพราะเสียงไอ้นั่นอ่ะปิงปองอ่ะมันดังทุกวันน่ะ
อืม
มันรอบเราเลยเหมือนอยู่ในสนามรบเลยอ่ะ
ครับ ข้าวเนี่ยหายไปกี่กระสอบแล้วนะ
ข้าวข้าวจริงๆเลยนะไปหนึ่งกระสอบเลย แล้วกระสอบที่สองก็เจาะคาอยู่
ครับ เจ้าไปทั้งหมดนี่กี่กระสอบ
ข้าวทั้งหมดเลยมีสี่สิบสี่กระสอบ
ครับ
เวลากลางคืนครับหลังเที่ยงคืนไป
หลังเที่ยงคืนเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ระบุเพราะว่ามันมันวนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับผม เป็นช่วงใกล้สว่าง
ฮะค่าเสียหายนี่มีอะไรไปบ้างเนี่ย
ก็จะมีตัวอันดับแรกก็ตัวโรงเรือนก่อนโรงเรือนก็จะมีด้านหน้าด้านหลังกำแพง ประตูแล้วก็กำแพงด้านหลัง ส่วนพืชผล ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวเก็บไว้ก็จะมีข้าวข้าวเปลือกสองกระสอบ
ฮะ
นะครับส่วนหนึ่งช้างกินไปหมดละส่วนหนึ่งดึงมาพอดี จังหวะคนเลี้ยงไก่เขามาเจอก่อนช่วงใกล้สว่าง
อ่าฮะ
อ่าแกก็ได้ได้พาออกไป
ครับ
นะครับผม
ในเบื้องต้นนี้ทางอบตนี่เข้ามาช่วยเหลือดูแลยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ทางผอ.กองช่างมาสำรวจแล้วครับว่า เดี๋ยวจะ คำนวณออกมาเป็นตัวเลขว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
ก็จะมาแจ้งให้ต่อ ชาวบ้านเขาทราบ
ครับ
ครับผมได้มีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วในเรื่องของ ส่วนที่จะมาช่วยเหลือ
ครับ
ข่าว News24 สถานีประชาชน ภาพข่าวโดย ทองสุขสิงห์พิมพ์ เกษรเต็งชู รายงาน